สนับสนุนโดย คอมทูเดย์ นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
Business Plus Magazine, Print and Digital. เมื่อพูดถึงกระแสของ โฟร์ เค ก็เริ่มมาตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกหรอกครับที่ในงาน International CES สองพันสิบห้า ครั้งนี้นั้นจะเต็มไปด้วยโทรทัศน์ โฟร์ เค ซึ่งเขาจะมีความละเอียดของภาพที่เหนือกว่า Full เอช ดี ที วี ถึงกว่า สี่ เท่า โดยไม่ว่าจะค่ายเล็กค่ายใหญ่ต่างก็จะขนเอาทีวีจอบางที่บางเท่ากับสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ว่าใหญ่ราวกับผนังที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปพบกับไฮไลท์ของทีวีแต่ละแบรนด์แบบจัดเต็มครับ เริ่มจาก Sony ที่มีทีวี โฟร์ เค รุ่น เอ็กซ์ บี อาร์ เจ็ดห้า เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ ซี ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ทราบไหมครับ เจ็ดสิบห้า นิ้วครับ แม้จะว่าไม่ได้ใหญ่ที่สุดในงาน แต่ก็มีความบางเหนือระดับจริงๆ Sony เคลมว่าเป็นทีวีที่ให้ช่วงของสีได้กว้างที่สุดเท่าที่เคยผลิตมา แต่ถ้าเกิดพูดถึงความบางเพียงอย่างเดียว นี่ครับต้องยกให้เจ้า Sony เอ็กซ์ บี อาร์ เอ็กซ์ เก้าร้อย ซี เพราะว่าเคลมว่าเป็นโทรทัศน์ แอล ซี ดี บางที่สุดในโลก บางแค่ ศูนย์จุดสอง นิ้วเท่านั้นเอง ส่วนทางด้านของ Sharp นะครับ ก็มีการนำ โฟร์ เค Ultra เอช ดี มาแสดง โดยจะเน้นไปที่เทคนิคด้านการแยกเม็ดพิกเซลย่อยระหว่างสีแดงสีเขียวกับสีน้ำเงินและเหลือง ซึ่งจะทำให้สามารถสร้างพิกเซลบนหน้าจอได้ถึง หกสิบหก ล้านพิกเซล พร้อมอ้างว่าให้ภาพที่คมชัดกว่า โฟร์ เค ทั่วไป แต่ที่เห็นจะแข่งกันมากที่สุดคงหนีไม่พ้น Samsung และ แอล จี เริ่มจาก เอส ยู เอช ดี ที วี จาก Samsung ขนาด หนึ่งร้อยห้า นิ้ว ที่จะเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีชีวิตก็คงจะได้ เพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลเป็นแบบจอโค้ง หรือจอธรรมดาได้เอง ด้าน แอล จี นั้นก็มีจอ โอ แอล อี ดี ที วี เป็นตัวต่อยอดจากปีก่อน ขณะเดียวกันก็เตรียมงัดเทคโนโลยีของตัวเองมาสู่สมรภูมิ Quantum Dot กับ Samsung โดยใช้ชื่อว่า Color Prime เพิ่มความคมชัดสมจริงของสีสันให้ดูยิ่งขึ้นไปอีก กล่าวโดยสรุปอย่างนี้ครับว่าปีนี้รุ่นไฮไลท์ส่วนใหญ่นั้นจะเป็น โฟร์ เค กับ Ultra เอช ดี กันหมดแล้วครับ แน่นอนนะครับว่ามักจะมาพร้อมกับคุณสมบัติแนวสมาร์ทโฟนครับ เพราะว่าเขาจะมีระบบปฏิบัติการในตัวเอาไว้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและโลกโซเชียลนั่นเอง ถ้าพูดถึงเรื่องโลกเสมือนจริงหรือ virtual reality นั้นที่จริงก็มีมานานแล้วล่ะครับ ในสมัยก่อนนั้นเราจะพูดถึงเรื่องภาพสามมิติที่จำลองขึ้นให้เหมือนกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเรา จากนั้นก็เริ่มมีการจับคนเข้าไปใส่ในภาพในฉาก เหมือนกับที่รายการ Cyber City ของเราใช้ในการถ่ายทำอยู่บ่อยครั้ง หรือไม่ก็สร้างตัวเองให้เข้าไปอยู่ในโลกจำลองนั้นๆ เหมือนกับเกมฮิตในอดีตอย่าง Second Life ถัดจาก Virtual World ก็จะมีการพัฒนา Augmented Reality ที่ประสานเนื้อหาหรือข้อมูลเข้ากับโลกจริง หรือวัตถุที่เรามองเห็น อย่างเช่นเราเอากล้องบนสมาร์ทโฟนส่องหนังสือแล้วก็พิมพ์เป็นภาพสามมิติโผล่ออกมา หรือจะใส่เป็นแว่นตาพิเศษแล้วมองไปที่ย่านช้อปปิ้ง เราจะสามารถเห็นเมนูอาหารของแต่ละร้าน เสื้อผ้าหรือสินค้าที่วางขาย เช่นเดียวกับแว่นตาอัจฉริยะอย่างเจ้า Google Glass นะครับและอีกสารพัดสิ่งประดิษฐ์จากค่ายต่างๆที่นำเสนอออกมาในรูปแบบคล้ายกัน มองผ่านหน้าจอเล็กๆ สั่งงานด้วยเสียง โต้ตอบกับระบบได้ออนไลน์ และดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ บันทึกภาพและวิดีโอได้ ซึ่งตอนนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวได้เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว และยังมีอีกหลายค่ายที่จะเตรียมจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในไม่ช้า ถือได้ว่าเป็นยุคแรกที่เราจับโลกของเราให้มาประสานกับเทคโนโลยี และข้อมูลได้อย่างลงตัว และใช้งานได้จริง ถ้าจำแนกให้ดี เราอาจจะพูดได้ว่า Augmented Reality นั้นเป็นการประสานวัตถุหรือข้อมูลดิจิทัลรวมไว้ในโลกรอบตัว ส่วน Virtual Reality นั้นเป็นการพาตัวเราเองนั้นเข้าสู่โลกเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้น โดยให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังเดินไปมาอยู่ในเกมหรือว่าในหนังนั่นเอง Virtual Reality ยุคเก่านั้นเราอาจจะทำได้เพียงแค่สร้างตัวละครหรือว่าอวตารซึ่งก็จะขึ้นมาแทนตัวเราครับเพื่อท่องโลก Virtual นั่นเอง แต่สำหรับยุคนี้นั้นเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Oculus ที่ทาง Facebook ซื้อกิจการไปเรียบร้อย ซึ่งเมื่อเราสวมชุด Headset แล้วเราจะเห็นสิ่งต่างๆ รวมตัวที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ซึ่งเราจะสามารถหันซ้ายหันขวาหรือเดินไปมาได้หรืออย่างเจ้า Google Cardboard ที่อาศัยหน้าจอมือถือและกล่องกระดาษที่เมื่อเราประกบเข้าด้วยกันก็จะกลายเป็น Headset สำหรับสวมศีรษะที่นำเราสู่โลก Virtual Reality ได้ในราคาประหยัด เช่นเดียวกับ Augmented Reality นะครับที่มีการยกระดับใหม่ให้ล้ำหน้ากว่าเดิม อย่างเช่น Microsoft HoloLens เพิ่งออกมาหมาดๆครับ โดยได้สร้างวัตถุจำลองรอบตัวเราเหมือนกับภาพยนตร์ไซไฟที่เมื่อเราสวมแว่นพิเศษดังกล่าวนั้น เราก็จะเห็นเมนูหน้าจอภาพสามมิติ หรือแม้แต่ภาพจำลองสถานที่ และใช้ท่าทางหรือว่ามือของเราเองนะครับในการเลื่อนดูหรือสั่งงานสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสมจริง สมัยก่อนเราอาจจะแค่ต้องบอกให้บางคนแยกโลกความจริงกับโลกความฝันให้ออกจากกัน แต่ต่อไปอีกไม่นานครับ เราอาจจะต้องเพิ่มเรื่องโลกเสมือนจริงเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่ง เพราะมันใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวันแล้วล่ะครับ
ช่วงนี้ขออัปเดตตลาดไอทีในประเทศไทยกันบ้างครับ ว่ามีข่าวคราวอะไรน่าสนใจกันบ้าง อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัด ได้มีการประกาศจัดกลุ่ม line up ผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนใหม่ เดินหน้าบุกตลาดสมาร์ทโฟนขนาดกลางกับ Samsung Galaxy A Series เพราะ Samsung เชื่อว่าจะเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงมากขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งก็มาจากที่ว่าผู้บริโภคที่ใช้สมาร์ทโฟน Entry ให้ความสนใจที่จะเปลี่ยนมาใช้สิ่งที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้ใช้มากขึ้นกว่าเดิมครับ และมาถึงอีกหนึ่งค่ายครับ อย่างบริษัท Acer Computer จำกัด เดินหน้าตลาด ไอ ที ด้วยแนวคิด Synergies Power of Digital ย้ำภาพตลาด พี ซี ยังคงเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักของทุกอุตสาหกรรมคอน sumer ที่มีความต้องการใช้โน้ตบุ๊กอย่างต่อเนื่อง และรวมถึงการใช้งานในรูปแบบ Internet of Things ที่มีบทบาทในการทำงานและชีวิตประจำวันมากขึ้น รวมถึงขยายตลาด Mobility Device ให้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน และมาถึงข่าวสุดท้ายกับงานเปิดตัว ไลน์ ที วี แอปตัวใหม่จาก ไลน์ ครับ ซึ่งก็ได้รวบรวมความบันเทิงเอาไว้เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ ภาพยนตร์ เพลง รวมถึงคอนเทนต์พิเศษที่รับชมได้ทาง ไลน์ ที วี สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งบนสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือดูผ่านเว็บไซต์ในคอมพิวเตอร์ได้ฟรีแล้วนะครับวันนี้ที่ Google Play และ App Store เป็นยังไงบ้างครับ คึกคักทีเดียวครับ วงการ ไอ ที ในบ้านเราซึ่งก็แน่นอนว่าแต่ละแบรนด์จะต้องมีการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าถึงเวลาสำหรับภาพสวยๆแบบนี้